สวัสดีครับผมพบกับช่องคนอีสานหากินสูหม่องคือเก่าครับพี่น้องครับผม วันนี้พาพี่พี่น้องไป หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ สิพาพี่พี่น้องงุ้มปลาเลยพี่น้องมื้อนี้ สิไปงุ้มปลามือเปล่า ทีมงานเราก็น้ำหนาไปเลยพี่น้องสิน้ำกุนทีมงานไป ไปติดตามกันมึงครับผมสิหมานบ่มื้อนี้ ไปไปพี่น้องงุ้มปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินนำกันพี่น้องมื้อนี้ สิพาพี่พี่น้องมางุ้มปลามื้อนี้ครับผม งุ้มปลามือเปล่าเลยพี่น้องมื้อนี้สิได้บ่สิหมานบ่ ทีมงานก็ล่วงหน้าไปแล้ว อากาศก็เย็นๆพี่น้อง โอ้บรรยากาศนี้เลยพี่น้องเลย วิวก็งามพี่น้องเลยบรรยากาศก็ดี ในพันเสียเนาะเนาะ ช่วงหน้ามันออกก่อนมาแล้วว่าซั่น คือบ่เห็น วิวสุดยอดเลยพี่น้องเลย บรรยากาศก็ดี ไม่พูดบ่เนาะเนาะพุ่นดำพุ่นในพันเฮา มาเด้อพี่น้องเอ้ยงมปลานำกันเด้อมื้อนี้ มันมาเด้อในตัวใหญ่เด้อมื้อนี้เด้อ ทีมงานเขาตกปลาอยู่บ่ นกเป็ดก็ไหลเด้อพี่น้องไม่ใช่นกเป็ดพุ่น เต็มขาน้ำก็ไหลครับ โอ้ในพานนั่นพี่น้องเอ้ย ในพานเขาเบิ่งไหมพี่น้องสิงุ้มเบิ่งใดไป ลงเบิ่งเด้อพี่น้อง สิมานมุมมื้อนี้ งุ้มกันเด้อพี่น้องเอ้ย ในพานมาแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
น่ารู้สึกคนพี่น้องเอ้ย หากินมางุ้มป่ามือเป่าเลยมึง
อารอหมายเด็ดครับผม
เบิ่งไหมพี่น้องนี่มันยุ่งสิพี่น้องนี่นั่นวะ
ครับนี่เป็นทางเป็นทางเป็นทางป่า
นี่ เต็มเลยเลยพุ่นน่ะ เกินไปไปอย่างนี้
ป่าง้อ
ปลาปุงง้อ
ป่าง้อ
เกาหลีเกินไปปุงง้อปลาตะเพียนบ่บ้านเฮา บ้านเฮาเอิ้นปลาตะเพียน
มันเป็นทางมัน
อืม
จำพื้นขึ้นมาน่ะ
ฮะ
ขึ้นมาน่ะ
อืม นี่พี่น้องยุ่งแบบนี้
ติดตามครับผมจะได้รู้ไหม
ไหนวะ เอ๊ะพี่น้องเอ้ย ให้พลาดบ่ ว้า
ตอนนี้พี่น้อง
บ้านเอิ้นไปอย่างนี่เหรอ
มันต้องกับปลาตะเพียนนะครับ
ปลาตะเพียนเนาะ บ้านเอิ้นปลาพุงง้อ ก็เรียนปลาพุงง้อพี่น้องเอ้ยนี่จังซี่พี่น้องเอ้ยเสีย เป็นตะปิ้งแซ่บมันนี่เนาะ
มันมัน
เอ๊ะไปได้พี่น้องไปไหม เอ้ย พี่น้องเอ้ย งุ้มเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเห็นทีมงานมาก็สิลงงุ้มในพันเฮาให้ทีมงานมาถือกล่องกัน เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาง่ายพี่น้องเอ้ยป่าโอ้ย ไอ้ ได้ปะ เออพี่น้องเอ้ยไป โอ้โห บ่ต้องใส่เบ็ดยากเนาะ บ้านนี้บ่ต้องใส่แหแสงยากพี่น้องเอ้ยงุ้มเอา
กับพ่อหนาว
เออขันบ่หนาวแต่ว่าเย็นน้ำเย็นเถอะละ น้ำมันนั่งเย็น ปวดพี่น้องเอ้ย เอ้ย ไหลครับพี่น้องเอ้ย ได้ปะ มา เอาได้ปะ บ่ได้จัดฉากได้พี่น้องได้เด้องุ้มแท้ๆได้พี่น้องนี่
ห้องครัว
งุ้มบ่ได้แท้ได้พี่น้องเอ้ยมึงคว้างกันพี่ บ่แม่นจัดฉากมันว่างไปดิ งุ้มบ่คักอีเด้พี่น้องเอ้ย
ห้องพวง
บ้านเฮานี่งุ้มดึกสิได้บ่ ถ่ายอยู่หั่นเนาะ ป้าบ้านนี่งุ้มเอาผู้ใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันตายบ่
ตาย
ตายบ่ มัน ที่แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดมันมันเหย่าบ่ อ่ะเอาได้อยู่ได้อยู่มันเอา งุ้มแบบเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้พอห้านาทีเลย
อุ้ยแม่นี่
มันจะเป็นไงพี่น้องเอ้ย งุ้มแบบเดียวพี่น้องเอ้ย คิดฮอดคนเฒ่าบ้านเฮาเนาะ ใส่ไต้แหบดมือได้สองตัวสามตัวเนาะ บางบ้านนี่เอามืองุ้มเอาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ไข่ไข่เต็มท้องเลย ไง
พี่น้องเอ้ย ไป
ไงไงพี่น้อง
เป็นไงดิพี่น้องเอ้ย เอ้ยมาหมด
ตัวนี้ เอาเอามือมาเอามือมาเอามือมา
ได้แล้วเอามา
ฮะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
จกจกจกปากจกปาก
ว้าวตัวนี้พี่น้องเอ้ย ใส่โล่ไปเนาะ
ใส่ลูก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาปลานำกันเด้อ โอ้ยนี่งุ้มมือเดียวหรอ มีคนถือกล้องให้เนาะ โอ้
คอยเศร้าคอยเศร้าเศร้าไว้คอยเศร้าไว้ค่อยพูด
โอ้ยเดี๋ยว น้องเอ้ย จับปลามือเดียวพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอ้ยรู้จับ ไม่ไม่
โอ้
เอ้ย
ใหญ่เลยตัวเนี้ย
จับปลามือเดียวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำมันสิรุด รีบไปนี่เลย โอ้บอกไงพี่น้องเอ้ยเอ้ย
ตัวนั้นมันดูดีดูดีอยู่ที่ไหนวะ
เอ้ยพูดนะ เป็นไงได้
ตัวนี้มือผมตัวใหญ่เลย ในมือผมเลยกลับกลับจับไป สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตายบ่น่ะตาย ตายบ่
จับปลาสองมือพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เอาถุงมาเลยเพียงมัน
ไอ้วะ พี่น้องเอ้ยคุณ งุ้มแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยคุณ มันครับเด้องุ้มปลาตั้งกันเด้อ บรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินก็ง่ายครับแบบนี้ ให้คนเฒ่ามันทำมางุ้มเนาะ ก็สิมักเนาะ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ปลาดุกบ่ ไม่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกเกาหลีครับปลาดุกเวล
อ๋อไงพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องเอ้ย ของเอเลี่ยพี่น้องเอ้ย งุ้มแป๊บเดียว มาครับเด้อมาฝากกินน้ำกันนะครับพี่น้องเอ้ย งุ้มเพื่อนในพันกันพี่น้องเอ้ย จับมือเดียวได้มั้งเนาะ นี่เนาะ สุดยอดพี่น้องเลย
ไข่เต็มท้อง
นั่งนี่ก็บ่ได้ติวะ มันจะอยู่แต่ใจหญ้าเนาะ แก้หนาวพี่น้องเลย แล้วงุ้มต่อเนาะ แก้หนาวก่อนเนาะ หนาวพี่น้องเลย เอ้า แก้หนาวก่อน
แค่นั้นก็ ตั้งรักตั้งรัก
งุ้มไปเบื่อพี่น้องเลยผมนะ เดี๋ยวรอทีมงานไม่ก่อนเนาะสิลงงุ้มด้วยกันเนาะ สุดยอดพี่น้องเลย ทีมงานเราตามไม่เหรอพี่น้องเลย สวัสดีครับผม พี่ว่า
ครับผม
เออ กลับบ้านมือได้นี่
สิบเก้า
มาปลาดิ
มาปลา
กลับบ้านมือได้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ยังงงอยู่ หลักฐาน
โอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้ มาอีกแล้ว เบอร์เริ่มเลย
โอ้พี่น้องไอ้คนนะ อ๋อพี่น้องเลย
ตัวใหญ่จิ โอ้สอง
ปลา พี่น้องเลย แต่ปลาสองมือพี่น้องเลย
นี่จับปลาสองมือ
โอ้
โอ้ตัวใหญ่
พี่น้องเอ้ย เอาไงถึงน้องปลาเนาะ
ตกยากเออ
ไปตกยศมือคำดิ
งามครับ โอ้ยงามงามงาม
แก้หนาวพี่น้องเอ้ย มือแดงไปพี่น้องเอ้ย มันเย็นแห้ง แก้หนาวก่อน อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นคนอีสานกินสองครับเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้พี่ฝากที่ด่านพี่น้องเนาะ กดติดตามแล้วค่อยส่งให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บจะได้ความไข่จะสิมีเด้อพี่น้องเอ้ย ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้หนาวครับบอกบอกเลยพี่น้องเอ้ย มันหนาว
มือนี้พ่อตรงนี้ครับติดตามตอนต่อไป
เออ เออ โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย งุ้มมาโดนเนาะ มันเข้าชั่วโมงนี่แหละ มันลงไปพี่น้องมันหนาวแห้งมันเย็นเจี๊ยบเลย น้ำแข็งกำลังไล่ใหม่ๆเนาะ เฮ้ย แม่ปีจะผ่านพี่น้องเอ้ยหนาวแห้ง คลิปนี้ไม่ไหลพี่น้องเนาะงุ้มเอาเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ งุ้มแป๊บเดียว ต้องใส่เบ็ดใส่แหเนาะ
จับตัวนั้นเนาะ
มือจับมือเดียวเลย เต็มเลยพี่น้องไอ้พวกเรา คลิปนี้พาพี่น้องมาหาอยู่หากินพี่น้องเนาะ ที่ถุงได้ถุงได้ถุง พอแล้วพอแล้ว มาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาปลากินกันเด้อครับนี่ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยมันหนาวแห้งเนาะ เฮ้ยมันลมแห้งพด คลิปนี้ก็วิ่งไหลพี่น้องเอ้ย พาพี่พี่น้องงุ้มปลาเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้พี่ฝากคลิปหน้าพี่น้องเนาะ กดติดตามคอยสู้ให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บจะได้ความไข่จะสมีคือเก่าเด้อครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไปสนุกกันได้พี่น้องเด้อหนาวแห้งโคตร คลิปนี้ก็ คำว่าสวัสดีครับผมพี่น้อง
บ่ไหวบ่ไหว